ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้คุณครูเกตก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่นะครับห้องเรียนครูเกตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับผมซึ่งเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นตัวชี้วัดนะครับซึ่งคุณครูได้แจ้งเบื้องต้นไปแล้วนะครับใน EP ที่ 1 นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยครับ นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับคุณครูก็จะมีคำถามนะครับอย่างเช่นเคยนะครับที่จะมาถามนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวนักเรียนคิดตามคุณครูไปเลยนะครับ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้ว หรือที่ใช้ทำโครงสร้างบ้าน จัดว่าเป็นแม่เหล็กหรือไม่เพราะอะไร นะครับนักเรียนคิดว่าเป็นแม่เหล็กไหมเอ่ย นะครับทีนี้ถ้านักเรียนยังไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเรียนกันไปนะครับเดี๋ยวคำตอบนะครับจะอยู่ในท้ายสไลด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับทีนี้นักเรียนมาดูคำว่าแม่เหล็กเลยนะครับคำว่าแม่เหล็กหมายถึงอะไรนะครับ แม่เหล็กนะครับคือวัตถุ หนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้ แม่เหล็กแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้นะครับ สรุปว่าแม่เหล็กแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีประเภทอะไรบ้างนะครับ แม่เหล็กธรรมชาตินะครับหรือเรียกว่าแมกนีไทต์นะครับทีนี้นักเรียนนะครับจำคำนี้ไว้เลยนะครับ น่าจะออกสอบนะครับ แม่เหล็กนะครับที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับเรียกว่าแมกนีไทต์นั่นเองนะครับแหล่งที่พบ แร่แม่เหล็กในประเทศไทยก็จะมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ จังหวัดลพบุรี จังหวัดนครสวรรค์ เลยนะครับชลบุรีระยองกระบี่ และนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งจังหวัดเหล่านี้นะครับก็จะมีแร่แม่เหล็กที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับที่มีจำนวนมากนั่นเองครับ ต่อไปเลย แม่เหล็กประดิษฐ์ มีรูปร่างหลายรูปแบบเช่น ทีนี้แสดงว่านะครับ แม่เหล็กก็จะมี2ประเภทนั่นเองนะครับ แม่เหล็กที่ได้มาจากธรรมชาติแล้วก็แม่เหล็กที่ได้มาจากการประดิษฐ์นั่นเองนะครับซึ่งแม่เหล็กที่ได้มาจากการประดิษฐ์ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเช่นอะไรบ้างนะครับ แม่เหล็กรูปตัวยูนะครับ แม่เหล็ก นะครับที่เป็นแบบแท่งนั่นเองนะครับ แม่เหล็กรูปวงแหวนนะครับ และแม่เหล็กรูปเกือกม้านั่นเองครับทีนี้นักเรียนนะครับนักเรียนดูนะครับ อันนี้ก็คือนะครับแม่เหล็กรูปตัว U นั่นเอง อันนี้ก็คือแม่เหล็ก แท่งนะครับ แม่เหล็กนะครับรูปวงแหวน แล้วก็แม่เหล็กรูปเกือกม้านั่นเองนะครับ สรุปว่าแม่เหล็กนะครับที่ได้มาจาก การประดิษฐ์นะครับ ก็จะมี4รูปแบบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลย นะครับสไลด์นี้เรามาดูกันว่าสารแม่เหล็กคืออะไรนะครับอ่านไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะครับ สารแม่เหล็กก็คือวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ นะครับขยายความนะครับจากเมื่อกี้นะครับวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กนะครับก็ได้แก่นะครับ โลหะบางชนิด เช่นเหล็กนะครับนิกเกิลนะครับหรือว่าโคบอลต์นั่นเองนะครับจำไว้ดีๆนะครับคุณครูจะขีดเส้นไว้2เส้นนะออกสอบนะครับ ต่อไปเลยซึ่งนะครับวัตถุที่มี สาร แม่เหล็กอยู่นะครับก็จะมีดังนี้นะครับ มีน็อตครับ มีตะปู มีคลิปหนีบกระดาษ กุญแจนั่นเองนะครับนักเรียนสังเกตไหมเวลาเราเอาแม่เหล็กนะครับไปอยู่ใกล้ๆนะครับอุปกรณ์พวกนี้นะครับก็จะดึงดูดเลยใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูวัตถุที่ไม่มีสารแม่เหล็ก นะครับเป็นส่วนประกอบนะครับ วัตถุที่ไม่ใช้สารแม่เหล็กนะครับก็เช่นอะไรลูก ไม้แก้วแล้วก็ยางนั่นเองนะครับกระดาษโลหะบางชนิดนะครับเช่นทองแดงได้แก่ทองแดงสังกะสีเงินนะครับแล้วก็อลูมิเนียมนั่นเองนะครับซึ่งสารพวกนี้ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับไม่มีสารแม่เหล็กเจือปนอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีไม้ มียางนะครับ มีพลาสติก มีผ้า มีแก้วน้ำนั่นเองนะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับ วัสดุพวกนี้นะครับหรือวัตถุพวกนี้ก็จะ ไม่มีสารแม่เหล็กเจือปนอยู่เลยนะครับ เราดูสไลด์ต่อไปเลยเนาะ ทีนี้นะครับคุณครูก็จะยกตัวอย่างแรงของแม่เหล็กนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับทีนี้นักเรียนมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แรงเหล็กนะครับหรือแม่เหล็กนะครับก็จะมีขั้วอยู่2ขั้วนั่นเองนะ ซึ่งนะครับคุณครูก็จะมี ข้อมาให้นักเรียนดูแล้วนะครับ มีอยู่2ข้อนั่นเองนะครับ ข้อแรกก็คือขั้วเหนือนั่นเองนะครับ ที่ภาษาอังกฤษนะครับ ที่สะกดด้วยตัว N O R T H นะครับ ที่แปลว่า north นะครับ ก็คือใช้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัว N นั่นเองนะครับ ที่2นะครับขั้วที่2ก็คือนะครับขั้วใต้นะครับ ที่แปลว่า south นะครับ S O U T H นะครับ ที่ใช้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัว S นั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูความหมายของมันเลยนะครับ แม่เหล็กนะครับจะมีแรงเหล็กอยู่โดยรอบแท่งของแม่เหล็ก ซึ่งตำแหน่งปลายแท่งของแม่เหล็กจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงสุดเลยนะ และจะลดน้อยลงไปนะครับ เมื่อเข้าไปสู่ตรงกลางของแม่เหล็ก โดยแรงแม่เหล็กจะวิ่งนะครับ ออกจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้นั่นเอง ทีนี้ ถ้านักเรียนยังมองภาพไม่ออก คุณครูมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ นะครับ รูปแรกนะครับ ก็เป็นแรงแม่เหล็กรูปแท่งนั่นเองนะครับ นักเรียนเห็นไหมทีนี้อันนี้คือตัว S คือขั้วอะไรครับ ตัว S ก็คือขั้วใต้นะครับ ส่วนตัว N ก็คือขั้วเหนือนะครับทีนี้เขาบอกว่านะครับ แรงของแม่เหล็กเนี่ยจะอยู่ตรงไหนครับ จะอยู่ตรงปลายแท่งใช่ไหมครับนักเรียนดูตรงปลายแท่งนะครับ เห็นไหม ปลายแท่งก็จะมีนะครับ อำนาจของแม่เหล็กอยู่เยอะเลยเห็นไหมครับ วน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 มาเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีแรงมากเลยนะครับ ต่อไปแม่เหล็กรูปต่อไปครับ แม่เหล็กนะครับ รูปตัว U นั่นเองนักเรียนดูสินะครับ อันนี้ตัว N คือขั้วอะไรครับ ขั้วเหนือ ตัว S คือขั้วใต้นะครับ ตรงนี้แหละจะมีแรงของแม่เหล็กเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ จะมีนะครับ รัศมีแรงเยอะมากเลยตรงนี้นะ นักเรียนพอเข้าใจแล้วดูสไลด์ต่อไปเลยครับ เด็กๆนะครับ เรามาดูแรงระหว่างแม่เหล็กกันเลยว่าเป็นอย่างไร แรงระหว่างแม่เหล็กนะครับ ก็คือแม่เหล็กนะครับ แต่ละแท่งจะมีแรงกระทำนะครับ โดยจะมีแรงดูดหรือว่าแรงดันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ขั้วไหนดูดกันนะครับ แล้วก็ขั้วไหนลบกันนะ อย่างภาพที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ที่คุณครูวงไว้ก่อนนะครับ เมื่อวางแผ่นเหล็กต่างขั้วกันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ขั้วเหนือ อันนี้ขั้ว ใต้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะดูดหรือจะดันนะ นะครับ ดูดกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2นะครับ อันนี้ขั้วใต้นะครับ อันนี้ขั้วเหนือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะดูดกันไหม หรือว่าผลัก หรือว่าดันนะ นะครับ ดูดกัน เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้เป็นนะครับขั้วที่เหมือนกันนั่นเอง เป็นเหนือกับเหนือ อันนี้เป็นใต้กับ ใต้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝั่งนี้ผลักนะครับ ใต้กับใต้ก็ผลักเหมือนกันนะทีนี้นักเรียนพอเข้าใจแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ประโยชน์ของแม่เหล็กกันสิว่าประโยชน์ของแม่เหล็กนะครับทำให้เราสะดวกสบายได้อย่างไรนะ ครับทีนี้ก็คือตู้เย็นนั่นเองนะครับ ก็คือแม่เหล็กเนี่ยจะทำให้ประตูของตู้เย็นเนี่ยปิดสนิทขึ้นนะครับเพื่อทำไมครับ เพื่อไม่ให้ความเย็นจากตู้เย็นเนี่ยมันไหลออกมาเนาะนะครับ ถ้ามันออกมาแล้วนะครับ ก็จะทำให้ของที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยเสียหายนะครับ เพราะว่าของอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเราจะถนอมอาหารนะครับ ให้มันมีอายุได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการประหยัดไฟได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ชั้นวางในห้องครัวนั่นเองนะครับ ติดแผ่นแม่เหล็กไว้ที่ผนังห้องครัวนะครับ แล้วนำเครื่องครัวเนี่ย ที่สามารถที่มีสารแม่เหล็กอยู่นะครับ มันก็จะดึงดูดอยู่ด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นความสะดวกสบายในการใช้งานนะ ข้อ 3 นะครับ เป็นของเล่นของนักเรียนนั่นเองนะครับนำแผ่นแม่เหล็กนะครับ ติดกับของเล่นนะครับ เพราะว่านี่เห็นไหมอันนี้ก็คือเขายกตัวอย่าง ที่ตกปลานะครับจำลองเห็นไหมครับนักเรียนเคยเล่นไหมนะครับ ที่เราตกลงไปแล้วแม่เหล็กปากของปลานะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตรงเบ็ดของปลาก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันใช่ไหมที่ ใช้สายดึงลงไปใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะดูดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ เข็มทิศนั่นเอง เข็มทิศนักเรียนไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ เพราะว่าเข็มทิศเนี่ยที่ครูบอกแล้วว่าแม่เหล็กเนี่ยจะมีขั้วเหนือกับขั้วใต้ถูกไหมก็จะเหมือนทิศนะครับ มันจะมีทิศเหนือกับทิศใต้นะครับ เขาบอกว่าใช้แม่เหล็กทำเข็มทิศนะครับ เพื่อหาทิศนั่นเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปทวนคำถามที่คุณครูถามตอนแรกกันเลย ว่าเป็นอย่างไรคำตอบจะเป็นอย่างไรนะ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วบ้านนะครับ หรือโครงสร้างบ้าน ใช่แม่เหล็กหรือไม่นะครับ เพราะอะไรทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะ คำตอบก็คือ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือทำโครงสร้างบ้านไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ แต่เป็นสารแม่เหล็กนั่นเอง เพราะแม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ในการทำประตูรั้วบ้านได้นะครับ ซึ่งวัตถุที่ สามารถดึงดูดได้นะครับ เขาเรียกว่าสารแม่เหล็กนะครับ ที่คุณครูบอกแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นแม่เหล็กจริงๆ ก็จะต้องได้จากธรรมชาตินะครับ แต่ว่าที่วัตถุนะครับ ที่เจือปนสารแม่เหล็กก็คือนะครับเป็นแม่เหล็กที่ทำไมครับ มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมานั่นเองนะครับ เช่นรั้วบ้านนั่นเองนะครับ ประดิษฐ์เป็นรูปทรงนะ ทีนี้เรามาสรุปกันเรื่องแม่เหล็กกัน แม่เหล็กมีกี่ขั้วนะ มี2ขั้วนั่นเองใช่ไหมครับ ขั้วบวกแล้วก็ขั้ว ลบ หรือว่า ขั้วเหนือกับขั้วใต้นั่นเองนะครับ แล้วก็ จุดไหนนะครับที่ แม่เหล็กนะมีอำนาจมากที่สุดนะครับ นักเรียนทราบไหม นะครับ จุดนะครับ จุดตรงปลายนะครับของแม่เหล็กนั่นเองนะครับ จะมีเขาเรียกว่ารัศมีของแม่เหล็กเนี่ย แรงแม่เหล็กอำนาจของแม่เหล็กเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูเก็ตก็จบการบรรยาย นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ ที่ชื่อว่าแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ใบงานไว้นะครับ นักเรียนตั้งใจทำใบงานนะ วันนี้ครูเก็ตสวัสดีครับ